สวัสดีครับผมก็มาพบกันเช่นเคยครับกับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับผม ก็ล่าหนูอย่างเดียวครับผม ช่วงนี้ ก็ไม้วันนี้ก็ บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นไม้ล้อครับผม ทางหายากมากครับผมทางหนู เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันครับเดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ผมก็ใส่ได้สิบกว่าคันนะท่านผู้ชม นี่ครับเป็นคุยเก่าๆครับผมก็เลยใส่ไว้เล่นๆนะครับผม ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ นี่คุยใหญ่อะคุยหนูพุกนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แต่ดูแล้วไม่น่ามีตัวนะครับ มองดูแล้วไม่น่ามีตัว คุยแบบนี้นะครับ ก็ใส่ไว้ห่างๆครับผมท่านผู้ชม ก็เลือกใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นไม้ล้อนะครับผม การวิธีการเลือกใหม่ผมก็จะเลือกใหม่ที่ว่ามัน แบบ ทางยังไงอะคล้ายๆแบบว่า คันใหญ่ๆหน่อยครับผม หนูก็จะอยู่แบบรกๆหน่อยครับ สภาพใหม่แบบนี้ครับ หนูจะอยู่แบบรกๆหน่อยนะท่านผู้ชม ก็เลือกเอานะครับ ใหม่มันจะห่างๆหน่อยแหละครับท่านผู้ชม มันก็ดักเป็นกระจุกกระจุกไปนะ เลาะดักครับวันนี้ นี่ครับผมหมาย ก็ดีเป็นบางจุดนะครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชม หมาย หมายสวยบางจุดนะครับท่านผู้ชมดู สภาพหมาย ก็โอเคนะครับพอได้อยู่ หมายสวยเป็นบางจุด เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ว่าวันนี้เราจะดักกี่หมายนะครับผมนี่ผมก็ใส่มา หมายแล้วครับผมเอาครับไปลุ้นกันต่อ ท่านผู้ชมครับก็ผมก็มาอีกหมายนะหมายนี้รู้สึกจะหมายที่สามที่สี่มั้งครับท่านผู้ชม นี่ก็เน้นในร่องน้ำเลยเดินในร่องน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดักล้อมรอบนี้เลยนะ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู้น นี่ครับทางก็พอมีนะท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะพอได้ตัวแหละเนี่ย สังเกตดีๆครับทางนู่นวิ่งลงนี่ครับนี่ นี่ครับชายคลองนี่ครับสวยงามอยู่ นี่ ทางครับผม ก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ครับ ท่านผู้ชม เนี่ย ทางชายคลองวิ่งอยู่ข้างล่างเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยทางสวย ทางชายคลองนี่จะสวยหน่อย เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็โอ้โหเลาะสุดยอดแล้วครับผม นี่ครับ ไม่นา เผาไฟแล้วก็มีนะครับผม ไม่แบบนี้ผมก็ลองดักดูครับ นี่ครับหนึ่งหนึ่งคันนะครับใส่ไว้นะ ทางก็ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจหรอกครับ ไหนๆมาแล้วก็เลยลองใส่ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ เสียบยากเหมือนเดิมนะครับ นี่ มันมีคุยเป็นคุยเก่าๆด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ย คุยเป็นคุยอุดด้วยนะท่านผู้ชม นี่ครับ ผลงานจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรู้กันครับ รู้กันแน่ละครับค่ำคืนนี้เอ้ยพรุ่งนี้เช้าเลยทีเดียวดีกว่า คืนนี้คงไม่มาครับท่านผู้ชม เพราะว่า วนหลายที่จัดไม่ไหว เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ข้างบนเนี่ย ใส่ยากครับท่านผู้ชม นะใส่ยากมากเลยนะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีคนมาดักนะครับท่านผู้ชมนู่นนะ เอาครับผมเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าทีเดียวนะครับ สวัสดียามเช้ากันอีกครั้งครับผมก็มาพบกันเช่นเคยครับกับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งครับผม โอ้ก็เมื่อวานก็มาเลาะดักหนูครับผม แต่ไม่รู้จะได้ตัวป่ะไม่รู้ท่านผู้ชมนู่น เจอหมาเขาให้แล้วท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ยในกล้อง นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่รู้โดนหมาเล่นไปมั่งหรือยังนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีคนมาดักนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมนู่น ฝั่งต้นไม้นะครับนั่นนะ นั่นนะครับเขาดักอยู่ตรงนั้นนะ เขานอนเฝ้าอยู่ คนที่มันนอนเฝ้านี่ส่วนมากจะประจำครับดักคูทีไรผมโดนทุกทีครับ โดนขโมยทุกทีนะท่านผู้ชม อ้าวเอาแล้วครับแต้มแรก เฮ้ยมีตัวครับผมนี่ นี่ ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ไม้แบบนี้นะครับอืมดูเอาครับผม ผมเป็นไม้เลาะนะครับใส่เรื่อยๆไปหยอดไปครับสามคันสี่คันครับผม คราวนี้ชนครับไม่ติดเอ้าโน่นโดนอีกหนึ่งครับ นั่นโอ้โหตรงนี้ได้สองแต้มแล้วครับผม แก้วครับผม โอ้วันนี้ได้จุดละแต้มสองแต้มก็พอแล้วครับ คราวนี้ไม่โดนครับนู่นเลยนะครับข้างหน้านู่นละ ก็ใส่เลาะๆตามข้างๆเอานะครับเนี่ยท่านผู้ชม ก็พอได้ตัว เอาครับผมเนี่ยขันเนี่ยดึงไม่ขึ้นดินก็แข็งครับ <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวก็เก็บตรงนี้ก่อนครับ นี่ท่านผู้ชม อีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับนี่ ถัดจากเมื่อกี้นะครับ แปลงเดียวกันครับผม ตัวสวย เหลือนู้นมุมนู้นอีกครับ ยังเหลือมุมนู้นอีก อีกไกลครับผมเดี๋ยวต้องขับรถไป ดักไว้จุดละสองคัน สามคันห้าคันครับผม ขับรถดักครับผม ก็พอได้ตัวแล้วท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ตัวสวยนะครับ จุดนี้ไม่ได้ตัวครับผม ชนนะครับเนี่ยมีชนนะครับเนี่ย คันนี้ก็ชนครับผม ไม่ได้ตัว ชนชนเกือบทุกคันเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็ชน ไม่ได้ตัว เอาครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างในกันต่อเลยนู่นนะครับ มุมป่าชายป่าแปลงชายป่านู้นนะครับ ก็ไม่ค่อยดีครับแปลงชายป่าก็ใส่ไว้ประมาณสิบกว่าคันยี่สิบคันนี้แหละ เดี๋ยวก็ลุ้นกันครับ ว่าจะโดนหมากินหรือเปล่าแนวนั้นเห็นหมาเดินออกมาอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงจุดอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผม จุดนี้ชายป่าครับไม่ค่อยมีทางไม่มีทางเลยครับผมชายป่าก็ใส่ไว้ข้างท้ายนู้นนะครับ ประมาณสิบกว่าคันนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะเกือบยี่สิบคัน รวมแนวนี้ด้วยแนวมาข้างหน้าด้วยนะครับ เกือบเกือบยี่สิบคัน ก็ไม่รู้ผลงานจะมีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไหนๆมาแล้วก็ถ่ายชมคันแรกไปก่อนเลยครับ คันนี้มีผลงานไหมเอ่ย นี่ ไม่มีนะครับ ทางซ้วยนะครับ นี่ ทางซ้วยนะครับ ทางอันนี้ซ้วย ไม่ได้ตัวครับ เอาครับผม เดี๋ยวถ้าติดจะถ่ายให้ชมนะครับ ถ่ายเป็นช็อตๆครับผม ไม่ไม่ไหนไม่ติดก็ไม่ถ่ายนะครับ <laughs> ก็มันไกลครับผม เดินนู่นเลยชายป่าเลยท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมครับหมายนี้ก็ <laughs> ไม่ได้ตัวนะครับผม เก็บจนหมดแล้วสิบกว่าลังเกือบยี่สิบครับผม นี่ครับหมายนี้ไม่ได้ตัวนะครับ ก็มาถึงรถแล้วครับรถจอดอยู่นู่น จะถึงรถแล้วท่านผู้ชมเอาครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ยังเหลืออีกหลายจุดอยู่ เหลืออีกสามจุดสี่จุดครับท่านผู้ชม ไปครับ มาลุ้นหมายนี้กันต่อท่านผู้ชมก็หมายนี้น่าจะพอได้ตัวนะ ไม่ตัวสองตัวก็ต้องได้แหละท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็หมายนู้นครับที่ว่าพอจะได้ตัวนะท่านผู้ชม หมายอื่นก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว <laughs> เอาครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่มีคันสั้นๆครับท่านผู้ชม ป๊อด ป๊อดนอนโอ้โห ท่านผู้ชมป๊อด โอ้โหสุดๆครับผมแจ๋ว ตัวใหญ่ครับผมนี่ เจอของใหญ่ก็ให้แล้วครับพุกครับผม คนดำปื้อเลย ได้ตัวเดียวนี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่พูดถึงได้ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชม เอาครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปยาวๆครับถึงมุมนู้นนะครับผม ถึงตรงที่มีต้นไม้นั่นแหละ <laughs> แค่นั้นครับดักไปได้แค่นั้นครับ โอ้ท่านผู้ชมครับสงสัยจะได้ตัวเดียวหรือเปล่าครับข้างหน้านะครับ ใส่ไว้สี่คันห้าคันครับตรงนั้นมีรูอยู่ครับผม เป็นรูหนุ่มท้องข้าวนะครับมาแล้วก็ต้องจัดแล้ว หนูข้าวหนูพุกเอาหมดครับ อ้าว คันล้มครับท่านผู้ชม แล้วตัวล่ะ อยู่ไหม อ้าว <laughs> อยู่ครับ <laughs> โอ้ยตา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 ยนึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว เอาครับ หมดแล้วนะ ไม่มีติดแล้วครับมีตัวเดียวเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ต่อครับผมหมายต่อไป หมายนี้ได้สองตัวครับผมอ๋อได้หมายละตัวสองตัวก็เอาแล้วท่านผู้ชม มาลุ้นกันครับผมหมายนี้ก็น่าจะพอได้ตัวเช่นเคย ฮ่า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 เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า นี่ แจ๋ว โอ้ ข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ครับผม แต่แปลงนี้น่าจะพอได้ตัวนะท่านผู้ชม มองจากสภาพใหม่แล้วนะ น่าจะพอได้เลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้จักกี่ตัวนะครับท่านผู้ชม โอ้ ได้หนึ่งครับผมอุ้ย จมน้ำ เฮ้ยติดหนึ่งแต้มอุ้ยกระเด็นเลย ข้างหน้าอีกหนึ่งครับผมนี่ บอกแล้วหมายนี้พอได้ตัวครับ โอ้ยความว่างอยู่ที่หมายนี้จริงๆครับท่านผู้ชม ป๊าด โอ้โหครับข้างหน้าเหมือนมีผลงานครับผม มีจริงๆครับนั่น สวยงามครับท่านโอ้โห สวยครับสวยตัวสวยครับตัวดีด้วย ตัวดีครับผม เอาเดี๋ยวเราก็วนไปนี้ต่อนะครับนี่ ฉายล่องน้ำครับเราเน้นล่องน้ำอย่างเดียว แถบนี้นะครับ ข้างหน้ามีติดอยู่หนึ่งตัว ท่านผู้ชม นานไงโอ้ตัวใช้ได้ใช้ได้ตัวนั้น ตัวนั้นใช้ได้ครับท่านผู้ชม นั่น ตรงนี้ก็มีติดตัวนึง โอ้ย ชมตัวนี้ก่อนก็ได้ นี่ครับหนึ่งแต้ม ติดตายเลยตัวนี้ ขานู้นชนไม่ติดครับ นู่นขานั้นเรียบร้อยครับผม สวยงามครับผมนั่นนั่น เอาครับเอามีผลงานเข้ามาแล้วครับผม ผลงานเริ่มดีแล้วครับแปลงนี้ผลงานดีครับผม โอ้แนวนี้ติดดีอยู่ครับท่านผู้ชม ถือว่าพอใช้ได้ครับแปลงนี้ อืม เอาครับเดี๋ยวไปลุ้นตรงนู้นกันต่อครับผมอีกแนวเดียวแล้วก็ไปอีก สองจุดครับผม มีตัวอยู่ไหมเอ่ยท่านผู้ชมม้วนยากครับผม ม้วนม้วนนั่นไงเรียบร้อยยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ ม้วนยากยังดีครับนี่ อืม เรียบร้อยครับผม นี่ครับแนวเน้นๆครับลงน้ำ ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงครับผม นู่น มีคนมาเกี่ยวหญ้านะครับท่านผู้ชม มีคนเกี่ยวหญ้าด้วยนะนู่น เป็นรถ นู่น เขาหาเกี่ยวหญ้าครับท่านผู้ชม นู่นฝั่งนู้นเป็นไง มีผลงานไหมเอ่ย คันนู้นอ้าว คันนั้นลอยติดนะครับท่านผู้ชม นั่น ลอยติดแต่ลวดขาดไปครับผม เอาแล้วงานเข้าแล้ว คันนี้งานเข้าแล้วท่านผู้ชม ติดนะครับเนี่ย ใส่ปากรูไว้ครับนี่ นี่ครับใส่ปากรูไว้เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงครับต้องขุดกันแล้วล่ะครับท่านผู้ชม คันนู้นติดนะครับแต่ลวดขาดไปนะ นี่ครับท่านผู้ชมดึงออกมาแล้วครับตายคารูที่ครับนี่โอ้โหหนูพุกครับผม สวยงามครับผมตายคารูเลยครับ ดีครับดึงออกกะว่าจะขุดแล้วนะครับอืม เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม ข้างหน้ามีคันล้มครับ ล้มแบบนี้เหมือนไม่ได้ตัวนะ อ้าวไม่ได้ตัวแล้วหนึ่งครับผม อ้าวได้แล้วหนึ่งไม่ได้หนึ่งครับ คันนี้ล้มมายังไงเอ่ย นี่แต่คันนี้ได้ตัวครับกัดคันหักด้วย โอ้คันหักเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ใส่ไว้ทีเลยครับผม คันนี้ไม่ชนครับคันนี้ไม่ชน ผมใส่ไว้ทีเลยตรงนี้ แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าข้างหน้านะครับ ที่ใส่ไว้ทีเพราะกลางคืนผมไม่ได้มาก็ใส่ทีหน่อยกันพลาดครับ อืม หมายล่องน้ำไม่ผิดหวังจริงๆครับท่านผู้ชม ป๊าดตัวน้อย ไม่รู้จะปลดปล่อยได้ป่ะท่านผู้ชม อ้าวโดนอีกหนึ่งครับผม นี่ครับผม ได้อีกหนึ่งแต้มครับว้าวสวยงามครับผม โอ้ข้างหน้าเห็นอีกสองคันนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่พันพันหญ้ามีตัวอยู่เปล่า เรียบร้อยครับผม อืม ข้างหน้าคันข้างหน้าได้คันสุดท้ายของแนวนี้นะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันอีกสองจุดนะ สองจุดก็ใส่ไม่กี่คันครับประมาณสิบคันได้มั้ง เอาครับไปลุ้นจุดต่อไปครับผม ท่านผู้ชมครับมาลุ้นแนวนี้กันต่อผม อ๋อเมื่อกี้ติดงูตรงนู้นตัวครับไม่ได้ถ่ายชมนะครับท่านผู้ชม งูเราไม่เอาครับเอาแต่หนูครับผม นี่ ใส่กระจุกนี้ไปกระจุก ตรงนั้นก็ใส่ห่างๆครับน่าจะได้ตรงนี้แหละ ตรงนี้ทางสวยอะเข้า ก็น่าจะได้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ อีกหนึ่ง โอ้โหสองแต้มครับผม อ๋อทีนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมใส่ไว้แถบนู้นสองคัน สองคันก็ทางไม่ค่อยดีครับไม่น่าจะได้ตัว ก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับผมจุดสุดท้ายครับ มาลุ้นกันครับหมายนี้หมายสุดท้ายครับผม จะมี แต้มติด อีกสักตัวหรือเปล่าท่านผู้ชม ใส่ไว้ไม่ถึงสิบคันนะครับตรงนี้หมายสุดท้าย ก็ถ่ายชมกันยาวๆไปเลยนะครับ นี่รถผมจอดอยู่นี่เอง ถ่ายชมยาวๆไปเลย เพราะมันมีไม่ถึงสิบหลังครับ คันนี้ก็ชนอยู่นะแต่ไม่ติด ไม่ชนครับคันนี้เป็นไงเฮ้ยคันนี้มันติดนะท่านผู้ชมนี่ไง ติดนะครับคันนี้ท่านผู้ชมนั่นเรียบร้อยครับผม สวยงามนะเนี่ย หนึ่งแต้มครับผม อ๋อ นี่ครับ ทางสวยนะคันนี้ แต่ไม่ติดก็มาติดคันนี้ครับผมนี่ ว้าวได้สองแต้มตัวสวยครับตัวนี้ตัวสวยท่านผู้ชม ตัวสวยๆเลย เดี๋ยวข้างหน้าอีกคันมั้ง ชมง่ายคันครับ ดักห่างนะครับผม คันสุดท้ายครับผม นี่ที่ท้ายชมว่าคุยหนูพุกเก่าๆนะครับผม โอ้เสียดายครับคุยมันเก่านะครับรูเก่าซะ โอ้นี่ใส่ไว้ปากรูเล่นๆนะครับ คันสุดท้าย ไม่มีตัวครับคันสุดท้ายเอาครับผม ก็เก็บหมดเรียบร้อยครับ ก็ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชมวันนี้ถือว่าพอได้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานครับรวมๆว่าจะได้เยอะไหมครับ สรุปผลงานครับเช้านี้ครับผมก็ได้มาทั้งหมดยี่สิบสอง ยี่สิบสามแต้มนะครับประมาณยี่สิบสามแต้มนะท่านผู้ชม นี่ครับ ได้พุกใหญ่สองตัวครับผม ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับผม ก็วันนี้ไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะได้หนูพุกนะ ฟุกยังไงไม่รู้ได้พุกสองตัวครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม ก็คิดว่าไม่ค่อยติดนะวันนี้บางไม้ก็ไม่ค่อยติดบางไม้ก็ติดนะครับ ไม้ไหนติดก็ติดดีไม้ไหนไม่ติดก็ไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ครับถือว่าได้อยู่ได้เยอะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ